วัดเวฬุวัน อานิมนต์ครับนิมนต์ เอ้ย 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 เอ้ยนะ เป็นวัด เวฬุวัน เวฬุวัน อันนี้จะเป็น อ่าเป็นมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า ก็ ศาสนาอย่างว่าเอาศพไปใส่ไว้ก็เลยทำอะไรไม่ได้ นี่ก็เป็นบริเวณ เบลุก็คือไม้ไผ่เบลุแปลว่าไม้ไผ่ อ่าไม้ไผ่ เอา นิมนต์ทางนี้ทางนี้ เออ ไป เป็น เป็นวัด ไม้ไผ่สวนไม้ไผ่ ก็เป็น ป่าไผ่เวลุแปลแปลว่า สวนไผ่ สวนไผ่ ก็เป็น สวนที่ สำคัญ พ่อใหญ่แกอธิษฐาน อธิษฐานขอพร สามตัวงวดหน้า ตัวงวดหน้า
กำลังแกะตัวเลข
แกตัว มันบ้านเฮากับ หมุนแป้ง หมุนแป้งหลายรอบแล้ว เขาไม่มีลอตเตอรี่บ้านเรา มา แล้วก็กินข้าว กินข้าว สระ น้ำ สวยงาม ในบริเวณวัด เวฬุวัน ก่อนก็เป็นวัดป่าเป็นวัดที่ไม่ได้ สร้าง อะไรมากมาย เป็นที่อาศัยของ เจ้าประสงค์มาภาวนา ดู ชาวสวนเขา ทำนา ทำ ปลูก ปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้
สวัสดีครับ
ดีครับ ดีครับดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ก็เป็น ธรรมชาติมี ความ สวยงาม ในสถานที่ ถือว่าเป็น วัดแรกทางพุทธศาสนา ก็เป็น วัดที่ ได้มา ภาวนามา ประชุมกัน วัน โอวาทปาฏิโมกข์ครับนี่ตรงนี้ ที่ โอวาทปาฏิโมกข์ อ้าวเข้ามา นี่นี่ ชอบเลย นี่ใช่นี่ นี่เป็นที่แดง โอวาทปาฏิโมกข์ ที่สำคัญ การ บอกวิธีการอุดมการณ์ ของพุทธศาสนา